สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางนำโชคจากธรรมชาติที่ว่ากันว่าหายากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรและมีความล้ำค่ายิ่งกว่าได้ทองนั่นก็คือว่านจักจั่นนั่นเองครับว่านจักจั่นนั้นเป็นว่านกึ่งสัตว์เป็นว่านที่เหมือนจักจั่นทุกอย่างทั้งตัวปีกขาขนแม้กระทั่งกลิ่นก็เหมือนจักจั่นด้วยซึ่งส่วนหัวนั้นจะฝังอยู่ใต้ดินและจะพบรวมกันเป็นกระจุกเกาะกลุ่มกันกลุ่มละ 2-3 ตัวขนาดเท่าข้อนิ้วก้อยถึงนิ้วชี้ซึ่งจะมีลักษณะเป็นว่านที่มีทั้งตัวผู้และตัวเมียโดยตัวผู้นั้นจะชูนิ้วแล้วก็ชูหัวขึ้นมาตัวเมียนั้นจะมีลักษณะเป็นก้านช่อฝอยตามความเชื่อหากว่าที่ใดมีว่านนี้อยู่จะมีเสียงจักจั่นร้องระงมเต็มไปทั่วบริเวณแต่จะไม่เห็นตัวให้สังเกตที่พื้นดินมักจะพบว่านชนิดนี้ชาวบ้านที่รู้มักจะเดินออกหาเพื่อนำมาไว้บูชาและนำไปให้พระสงฆ์ทำการสวดปลุกเสกก็จะเพิ่มความขลังได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังทำนองเดียวกับมักกะลีผลก็ว่าได้ซึ่งว่านจักจั่นนั้นนะครับได้รับการกล่าวถึงในช่วงหนึ่งในหนังสือพิมพ์และสื่อสังคมออนไลน์ตลอดมาแต่ในทางวิทยาศาสตร์นั้นว่านจักจั่นเป็นจักจั่นที่ติดเชื้อราในขณะที่เป็นตัวอ่อนในช่วงลอกคราบและเมื่อเจอกับความร้อนในฤดูฝนทำให้เชื้อราเติบโตเร็วมากและพยายามสร้างโครงสร้างเพื่อยึดขึ้นมาเหนือพื้นดินทำให้เกิดลักษณะผสมผสานระหว่างสัตว์และพืชได้อย่างลงตัวซึ่งถือว่าเป็นความอัศจรรย์ของธรรมชาติที่น่าพิศวงเป็นอย่างยิ่งครับว่านจักจั่นนั้นนิยมบูชามากในหมู่พ่อค้าแม่ขายซึ่งจะนำว่านดังกล่าวใส่พานบูชาร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่หน้าร้านค้าและเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ประกอบอาชีพเป็นผู้แทนในการขายสินค้าบริการหรือว่าเซลล์ซึ่งมักจะพกว่านจักจั่นใส่กรอบห้อยคอและติดตัวไปทำงานด้วยเสมอเพื่อหวังผลจากการเจรจาต่อรองกับลูกค้าทำให้ประสบความสำเร็จนอกเหนือจากความเชื่อที่ว่าว่านจักจั่นนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อนำมาบูชาแล้วจึงจัดเป็นของมงคลซึ่งอาถรรพ์ของว่านจักจั่นนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับนิยมนำไปปลุกเสกปลุกวิญญาณตัวว่านจักจั่นให้มีความขลังให้มากขึ้นนิยมใช้ในเรื่องของการค้าขายการเจรจา ดลจิตดลใจผู้ที่บูชา ช่วยเรียกลูกค้าเล่นหวยเสี่ยงโชคการพนัน เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองทุกอย่าง และยังคอยแจ้งเตือนเหตุร้ายแก่ผู้ที่บูชาอีกด้วย จึงเป็นของอาถรรพ์และของหายากจากธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่นิยมนำมาครอบครองครับ ซึ่งว่านจักจั่นของร้านวรันธรเหล่านั้น มีมากมายหลายขนาดตั้งแต่ใหญ่ไปจนถึงเล็ก ตั้งแต่ 7.5 ไปจนถึง 3 เซนติเมตรครับ ได้รับการปลุกเสกแล้วทุกตัวโดยเกจิอาจารย์ชื่อดัง และเป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัด นั่นก็คือพระครูสถิตธรรมยาหรือทองคำกมโล เจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เรียกได้ว่าว่านจักจั่นนี้เป็นของขลังที่หายาก มีคุณค่า และคู่ควรแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อว่านจักจั่นท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และท่านยังติดต่อเราโดยตรง ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีเรื่องที่ต้องการจะปรึกษาผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้ารับชมสินค้าอื่นได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ